พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมปฐมกาลบทที่ห้า ข้อที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า บันทึกว่า ลาเมกอยู่มาได้หนึ่งร้อยแปดสิบสองปี จึงมีบุตรชายคนหนึ่ง เขาตั้งชื่อบุตรว่าโนอาห์ กล่าวว่า ผู้นี้จะช่วยแบ่งเบาการงานเรา และช่วยแบ่งเบาความเหนื่อยยากจากมือเรา จากที่ดินซึ่งพระเจ้าทรงแช่งสาปไว้ ข้อคิดจากพระวจนะ ลักษณะของบุตรที่ดี กรณีโนอาห์ หนึ่ง เป็นผู้ช่วยแบ่งเบาการงานของพ่อแม่ ทำให้ภาระเบาลง ไม่ใช่ทำให้ภาระหนักขึ้น สอง เป็นผู้ที่ช่วยแบ่งเบาความเหน็ดเหนื่อย ทำให้หายเหนื่อย ทำให้มีกำลังใจ สาม เป็นผู้ที่นำพระพรมาสู่ครอบครัว ไม่ใช่นำคำสาปแช่งสู่ครอบครัว ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ